อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
วันนี้มีแฟนคลับมาให้กำลังใจด้วยเยอะเหมือนกัน
ครับผมใช่ครับก็วันนี้ก็มีแบบว่าเออเออศิลปินที่แบบแต่ละคนชื่นชอบก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากนะครับผมใช่ครับ
แต่เพราะว่ามันมีข่าวออกมาเรื่องแฟนคลับว่าเวลาแบบณเดชน์มีแฟนไปขุดคุยเรื่องแฟนแฟนข้างมารู้สึกยังไงบ้างแฟนเก่าๆแฟนเก่าที่อยู่ขอนแก่นเลย
อืม ไม่มีนะฮะ ไม่มีไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนครับไม่ได้ยินด้วยครับผม
ใช่
เออไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับอืมไม่รู้เรื่องเลย
เรากังวลไหมครับว่าแบบว่าจะมีอะไรแบบว่าออกมาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่กังวลครับ
อืมส่วนตัวเราได้คุยกับน้องคนนั้นอยู่ไหมคะว่ามีใครโทรไปอะไรยังไง
ไม่ไม่รู้ว่าน้องคนไหนนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมใช่
เพราะว่ามันแอบมีกระแสในเอ่อพันทิปออกมาเรื่องแฟนเก่าแล้วก็มีคนมาตามไปราวีไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ชื่อเมย์ใช่ไหม
อืมไม่รู้เหมือนกันอันนี้อันนี้ไม่ทราบเลยครับผมไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าเวลาเรามีแฟนเราต้องมีการเคลียร์หรือบอกกับแฟนคลับหรือเปล่าเพราะว่าแฟนคลับณเดชน์ค่อนข้างที่จะรักณเดชน์ค่อนข้างมาก
เออผมไม่รู้นะไม่รู้จะพูดยังไงดีเรื่องเรื่องพวกนี้แต่คิดว่าจริงๆแล้วแฟนคลับเขาเขาก็รู้แหละว่าเออแบบว่ามันมันก็เป็นเป็นเรื่องของหัวใจของของคนสองคนอะเนาะมันก็เออจะจะห้ามกันมันก็ยากอะไรเงี้ยก็ผมว่าแฟนคลับทุกคนเข้าใจครับผมเออใช่
หรือว่าถ้ามีแฟนหรือว่าคนรู้ใจเงี้ยต้องให้ผ่านการสกรีนจากแฟนคลับด้วยไหมคะ
ผมว่าผ่านแม่ดีกว่า <laughs> ผ่านตัวเราก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปผ่านคนอื่นนะจริงๆมันมันก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าเรื่องของความรักนะครับผมอืม
อัปเดตหนังคู่กรรมนิดนึงคะ
คู่กรรมนะฮะสี่เมษายนจริงๆแล้วตอนนี้ก็วันนี้เพิ่งไปอัดเสียงมาอัดเสียง
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
teaser เดี๋ยวจะมี teaser ตัวที่สองออกมา ให้ให้ชมอีกทีนึงก็จะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมากมากมากกว่าตัวแรกไงก็ฝากให้คนติดตามแล้วกันครับผมเดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มปล่อยโปสเตอร์ซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่โปสเตอร์ที่ที่ที่มีข่าวว่าเออทำไมไม่จริงอ่าใช่อันนี้อันนี้คือโปสเตอร์ที่ที่ถ่ายขึ้นมาเพื่อใช้ในในการโปสเตอร์หนังจริงๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบก็ดูโปสเตอร์กันโปสเตอร์กันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยววันที่สี่เมษายนคงได้ชมภาพยนตร์จริงๆครับผม
เอ่อเพราะว่ามีกระแสข่าวบอกว่าคุณเอ่อคุณเรียนปูบอกว่าถ้าไม่เคยดูเรื่องคู่กรรมเลยจะมาดูเรื่องเนี้ยเรื่องแรกที่ณเดชน์แสดง
แต่เหมือนพอ
ก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากกับทาง
จีจี
เอ็ม สามเก้า ก็ขอขอบคุณมากๆครับผมครับ
ค่ะเห็นบอกว่าทำ teaser เอ้ยมีโปสเตอร์ออกมาลูกก็เรียกเสียงฮือฮาได้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องดีนะทุกคนทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงก็ดีใจครับผมที่ว่าเออก็อย่างน้อยก็ยังยังมีคนให้ความสนใจแล้วก็มีคนคอยตามชมอยู่อะไรเงี้ยครับ
แอบตื่นเต้นหรือกดดันไหมคะเพราะตอนนี้มันก็ มีละครอยู่ด้วยอะไร
ปนๆกันไปครับกดดันว่าเออจะเป็นยังไงนะอะไรเพราะผมก็ยังไม่เห็นตอนที่เขาตัดเพราะตอนนี้ยังยังยังตัด complete จริงๆยังยังยังไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ยก็ก็ต้องรอลุ้นกันพร้อมๆกับพี่สื่อมวลชนรอบ press ครับ
อย่างณเดชน์ได้ดูตอนที่เป็นเวอร์ชั่นละครของบี้ไหมคะ
ใช่ ยังไม่ได้มีโอกาสดูเลยครับผมใช่แต่แต่ก็แต่ก็ได้ได้ได้แบบคุณแม่ก็คอยดูอยู่อะไรเงี้ยเออคุณแม่ก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
อย่าง
กลัวโดน
ที่บ้าน
ทางฝั่ง
เปรียบเทียบ
ก็ชอบกันครับ
กลัวโดนเปรียบเทียบกับบี้ไหม
อย่างทางฝั่ง อืม
อืมผมว่ามันคนละคนละคนละแบบกันนะของผมเป็นภาพยนตร์ของพี่บี้เป็นละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายดีที่สุดครับผม
อืม
อย่างพี่บี้เขาบอกว่าถ้าหนังเราออกมาเขาอะจะไปดู เพราะว่าเขาได้ดูตัวอย่างแล้วอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เหมือนเจ้าของบทประพันธ์ก็ออกปากชมว่าเออเรื่องเรื่องยังไม่รู้เป็นยังไงแต่พระเอกหล่อมาก
เขายัง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
แต่หลายกระแสก็
ณเดชน์ขอย้อนกลับเรื่องแฟนเก่านิดนึงค่ะเขาชื่อเมย์ เคยเคย
อืม
แฟนเก่าชื่อเมย์หรืออะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
น้อง
แต่เหมือนเขาบอกว่านางเอกดูไม่ค่อยเหมาะกับอังสุมารินเท่าไหร่
เอ่อ ผมว่ามันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่ใช่เหรอฮะที่แบบว่าคนอาจจะแบบว่ามองภาพอังสุมารินแบบนี้คนอื่นมองแบบนั้นแบบนั้นบางคนอ่านเอ่อนิยายมาก็จะมองอีกภาพแบบนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะตีความยังไงอันนี้ก็ต้องไปฟังที่เรียวเอ่อลองตีความดูแต่จริงๆแล้วน้องลิชชี่ก็ถือว่าเป็นอังสุมารินจริงๆเพราะว่า น้องเป็นคนที่ ที่ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งเหมือนกันครับผมใช่จากจากการที่ได้รู้จักกับน้องอะไรช่วงการถ่ายทำอะไรเงี้ยอืม
เรียกว่าแฟนคู่กรรมนี้จะได้เห็นในเวอร์ชันหนังจะได้เห็นความแปลกใหม่มุมมองใหม่ๆยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วเรื่องคู่กรรมของแบบภาพยนตร์นะฮะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องราวของความรัก ความรักของคนสองคน เอ่อซึ่งซึ่งจะพูดได้ว่า เป็นความรักที่ที่เป็นเส้นขนานกันไปนี่แหละเป็นเส้นขนานกันไปแล้วมัน มันไม่รู้จะบรรจบกันเมื่อไหร่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มันก็ต้องมาบรรจบกันอยู่ดีแต่จะเป็นยังไงก็อยากให้ไปติดตามชมแล้วกันว่าไอ้ตรงที่มันบรรจบกันเนี่ยมันจะคือตอนไหนนั่นเอง
หวังจะร้อยล้านไหมคะ
โอ้พี่ถ้าได้ร้อยล้านจริงสาธุเลยครับผมโอ้ขอให้ได้เลยครับผม
มีมีบนมีอะไรไหมคะ
ไม่ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มีฮะเราก็รอรอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงได้ขนาดไหนก็ก็ ดีใจแล้วครับผม
โอเคค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว
ว้าว
พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว